ไหนวะ ไหนหนองต้นวะ แล้ว น้องแรงตายใช่ไหมต้องกะ น้องเรียกไอ้โทนนะต้องแบบซ้ำเรียงตายมันออกเป็นชื่อตนซะแล้ววะ โทน โทน โทนเออ บอก เอฟ ซี แล้วโทนจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วครับ แม่เริ่มทยอยขนของแล้วครับ เหนื่อยมาก เออ เหนื่อยจะอ้วกเลย มันหลายอย่างไง แน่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  น้องเล่นในไรนั้นฮะน้องเล่นในไรในเล่นห้างตัวเองเนาะ อ่า เน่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  บ้านใหม่นั้นแบบ ในบ้านนะมันมันอะไรนะมันเพียบพร้อมจริงละค่ะแต่ว่ารอบบ้านอะเราต้อง เท่ากับเราทำใหม่หมดอะนะพ่อเนาะ
รอบนอก
รอบนอกเออเขาเรียกรอบนอก เราต้องทำใหม่หมดอะ
ต้นหน้าบ้าน
โอ้โห หน้าบ้านหลังบ้านอ่ะแน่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  มันรู้จักเล่นนะแบบ มันไม่สมกับว่าตาข้างเดียวนะมันร่าเริงมากกว่าเพื่อนเลยอะ โทน โทนครับลูกอ่ะเด้เด้ เออ <laughs> เอาแม่เหมียวไปแล้วขึ้นไป ถึงจะไม่ได้อยู่กับแม่ตัวเองมาอยู่กับแม่นมแต่แบบ แม่นมนี่แบบจะรักโทนมากกว่าเพื่อนเลยนะห่วงมาก เวลาออกมาเล่นข้างนอกเนี่ยจะรีบคาบกลับมาอยู่บนเตียงเหมือนเดิมอ่ะ เขาจะรักโทนมากกว่าเพื่อนเลย เหนื่อยพอนึกถึงว่าวันนี้จะต้องเก็บนู่นเก็บนี่อีก เริ่มทยอยขนขนตูมเดียวมันไม่ไหวไงมันมันต้อง ค่อยๆขนไปอะค่ะ พ่อ พ่อจ๋าน้ำห้องน้ำเต็มค่ะ เน่เน่เน่อาทิตย์เน้นกันอีกแล้วเน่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  น้องสลิดไม่ไปกินนะลูกฮะ แล้วนู่นอะไรนู่นไปนอนคอยจะกินอะไรของเขา ฮะ หมูพัดมันยังนอนอยู่ ฮะ เมื่อคืนฝนตกแบบโอ้ตกแบบชุ่มฉ่ำมากเลยอะ เมื่อคืนนะแม่ไปนอนบ้านใหม่ไง ไปนอนเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเพราะมันมันฤกษ์มันของเมื่อวานไงฤกษ์เข้าอยู่เมื่อวาน แล้วแม่ก็ไปนอนเอาฤกษ์เอาชัยก่อน นอนบ้านใหม่แล้วก็ฝนก็ตกแบบชุ่มฉ่ำมากจี๊ดไปอยู่บ้านใหม่ไหมวันนี้จี๊ด หืม ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์อะนะคะ แต่แบบว่ามัน คือ อ้อยไม่รู้นะว่าทางอื่นเขาถือกันไหมเวลาย้ายเข้าอยู่บ้านบ้านใหม่อะค่ะ คือต้องเอาเอาเลิกเขาต้องเขาก็ถืออะไรนะ ถือฤกษ์ถือยามถือวันนะคะ ทางใต้เขาจะถือไง ก็ทยอยขนไป เด้อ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  แล้วฝนก็ตกแบบอู้ยอลังการมากเลย